ติดคุกรู้ใช่ไหม
รู้แต่เราอยากได้
ไปแล้วรับขวัญหลานดีๆนะตำรวจรับขวัญให้แล้วนะลุงนะ
ให้โชคให้ลาภนะลูกนะออกทะเบียนท่านเลยนะ
อืม เออ
ทะเบียนท่านเลยนะสี่สี่แปดท่านมาส่งให้ถูกเลยนะ
คุณย่าหันไปทางกล้องหน่อยครับ คุณย่าครับ
ขอบคุณครับทุกท่านที่ช่วยเหลือครับได้ไงก็ผมยอมรับว่าตำรวจ
คุณย่าหันมาทางนี้หนะครับ โอเคครับ
โตขึ้นให้เป็นตำรวจนะ
อย่างนี้ดิ เราคนไทยหรือคนไม่ใช่คนไทยเอาพูดตรงๆก่อนไม่เอาไม่ต้องโกหกแล้ว
คนไทย ไม่ได้โกหกคนไทย
อ่าเป็นคนไทยไม่ประชาชนคุณพ่อชื่ออะไร
พ่อชื่อไอ้อันนั้น
นะ
พ่อชื่อทองพ่อตาย
พ่อชื่อทองพ่อตายแม่
พ่อตายแม่ชื่อแม่เขียว
แม่ชื่อเขียว
ตายแล้ว
ปู่ชื่ออะไร
ฮะ
ปู่ชื่ออะไร
เกิดมาไม่เห็นปู่แล้ว
ปู่มาไม่เป็นปู่แล้วเอาชื่อจริงเราชื่ออะไร
ชื่อจริงที่เขาเรียกที่มีแต่บอกน้อยน้อยทุกวันเนี่ยแต่ว่าชื่อจริงในบัตรอะชื่อพงษ์
ชื่อพงษ์สะกดได้ไหม
แต่กดไลน์นี้เขาก็ไม่
เออสะกดตัวอะไรพงษ์อ่ะ สะกดเนี่ยคำว่าพงษ์เอากระดาษขาวมาอันนึง เอาเขียนชื่อได้ไหมเขียนชื่อตัวเองชื่อนามสกุลเนี่ยบอกเรียนจบป ห้าโรงเรียนเอกชนเนี่ย
อะไรมันก็
เออ เอาเขียน
ก็ไม่ได้ว่าไปถึงแล้วเขาเอาเขาไปได้เราก็ไม่ได้ออกไปไหน
คิดว่าจะเอาไปที่ไร่ที่จันทบุรี
ไปจันทร์
อ๋อรถที่นี่ไม่มีรถจันทร์เลยไประยองก่อนแล้วค่อยต่อรถระยองไปจันทร์
ใช่
ถ้าตำรวจไม่เจอก็ต้องไปที่จันทบุรีแน่นอนที่ไร่นั้นน่ะใครเป็นเจ้าของไร่อ่ะ
เขาแกชื่อไอ้พงษ์
แล้วแกชื่อพงษ์แล้วเขาจะให้เราอยู่เหรอ
เราว่าให้อยู่เพราะว่าเราก็ทำงานกรุงเทพ
เอาทำงานที่นั่นกี่ปีแล้วที่ที่จันทร์
สองปีแล้ว
สองปีแล้วไม่ตั้งใจเอาไปขายหรือเอาไปทำร้ายเด็กหรือเอาไป
เราก็ ไม่
ผ่าเอาฮะไปขายต่อหรือไงไม่ใช่
เราไม่ได้ ไม่ แค่เราจะเอาไปเลี้ยงเราแบบถ้าเราแก่โตขึ้นมาเราคงไม่มีลูกเหมือนเขา
อืมเอาแล้วไปลากเด็กขึ้นมาเนี่ยเพราะเด็กต้องมีพ่อมีแม่มีปู่มีย่า
เราก็คิดแบบนั้นถ้าเรามาแบบนี้พ่อแม่เรา
เขาต้องแจ้งความแน่ใช่ถูกไหมรู้
เขาร้องไห้เขาตาย รู้แต่เราอยากได้อะเราไม่คิดอะเราคิดแล้ว ถ้าเขาไม่เจอถ้าถ้าเนี่ย
แล้วรู้ไหมมันมีความผิด ติดคุกรู้ใช่ไหม
รู้แต่เราอยากได้
อ๋อรู้เลย
พอเกิดมาพ่อบอกว่าเป็นคนฟังนู่นน่ะ
ฝั่งโน้นคือฝั่งไหน
อะไรนะว่า เราลาวล่ะ
ฝั่งลาว
แต่ว่ามาอยู่กับแม่
มาอยู่กับแม่
มา เกิดมาก็มาอยู่กับแม่เลยก็มา ใจกันมาไปเรียนบ้านกับแม่พอแม่เสียมาอยู่กับแม่บุญธรรม
อยู่กับแม่บุญธรรมอีกแม่เสียแล้วจำแม่เสียอายุเท่าไหร่
ห้าหกขวบแล้ว
ห้าหกขวบ
ตอนก็อยู่กับแม่
จำความได้ด้วยแล้วอยู่ตำบลอะไรอ่ะที่ขอนแก่นเนี่ย
ตำบลบันดอนอำเภอไผ่จังหวัดขอนแก่น
ตำบลบ้านดอนอำเภอบ้านไผ่
ตำ ตำบลบันดอนอำเภอไผ่จังหวัดขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่นโตที่นั่นเลย
โตที่นั่นแล้วก็มากรุงเทพก็ไม่ได้กลับบ้าน
เปิดไวเลสอยู่
มากรุงเทพตั้งแต่อายุเท่าไหร่
มาได้หลายห้าปีแล้วทำงานเร่ร่อนในกรุงเทพไม่เคยกลับบ้าน
เร่ร่อนในกรุงเทพเร่ร่อนแถวไหน
แถวหัวลำโพง
หัวลำโพงโอ้กี่ปีห้าปีเลยเหรอเคยถูกตำรวจจับไหมที่เร่ร่อนอยู่เนี่ย
ไม่ได้ ถูกจับครั้งหนึ่ง
ถูกจับครั้งหนึ่งปีไหน
สองแปดแปดห้าเก้าครับ
ห้าแปดห้าเก้าข้อหาอะไรเสพยาตอนนี้ยังเสพยาอยู่หรือเปล่า
ไม่ไม่ได้เสพ
เสพอะไรเสพยาบ้าหรือเสพอะไร
เสพยาบ้า
แต่เราตัวเราเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เป็นผู้หญิงเนี่ย รักเด็กและก็ตัวเองก็เหมือนกับเพศสภาพนะครับเขารู้สึกว่าเขาเป็นผู้หญิงนะครับก็อยากจะมีเด็กนะครับถึงขนาดที่นี้ให้การเมื่อกี้ก็คือดิ้นรนพยายามจะไปถามประชาสงเคราะห์จะรับเลี้ยงเด็กนะครับเจตนาก็คงไม่คิดจะทำร้ายเด็กแล้วครับเพราะดูสภาพเด็กแล้วยังปลอดภัยไม่มีร่องรอยใดทั้งสิ้นนะครับคิดตั้งใจจะไปเลี้ยงจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตตรวจสอบประวัติของผู้ต้องหาส่วนหนึ่งนะครับว่าเคยถูกจับนะครับอ้างว่าเป็นคนไทยแต่ดูแล้วไม่มีบัตรประชาชนแต่ว่าเคยถูกจับมีการพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับซึ่งในตรวจส่วนเนี้ยก็ขอรายละเอียดทั้งหมดพรุ่งนี้ก็น่าจะได้ทราบผลเรื่องการผลตรวจพิมพ์มือนะว่าเคยถูกจับมาก่อนหรือไม่นะครับแล้วก็ถูกจับเสพยาติดคุกไปปีหนึ่งแต่เขาบอกว่าศาลลงโทษแค่เพียงประมาณห้าเดือนเพราะฉะนั้นประวัติต่างๆอยู่ที่เรือนจำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอตรวจสอบรายละเอียดทั้งหมดให้เรียบร้อยก็ทั้งพรากทั้งกักขังหน่วงเหนี่ยวครับโทษเขาหนักครับเขาถามนะว่าตัวเขาจะติดคุกกี่ปีเขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาทำมีความผิดและคิดว่าตำรวจจับเขาได้แน่นอนนะครับในส่วนนี้แต่เขาก็อยากจะเลี้ยงเด็กในความรู้สึกของเขาเอง
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ